ลิขสิทธิ์คืออะไร ลิขสิทธิ์หรือ copyright คือการคิดเองทำเองค่ะ คือการใช้ประโยชน์จากงานสร้างสรรค์ของตัวเอง ในการทำซ้ำ ดัดแปลง แก้ไข เผยแพร่ และจัดจำหน่ายค่ะ ซึ่งได้รับความคุ้มครองตามพระราชบัญญัติกฎหมายลิขสิทธิ์ พ.ศ. 2537 งานลิขสิทธิ์นั้นจะต้องสร้างสรรค์ขึ้นโดยมนุษย์เท่านั้นนะคะ และได้รับความคุ้มครองโดยทันทีตามกฎหมายค่ะ อย่างไรก็ตามคุณสามารถไปจดแจ้งเพื่อได้รับความคุ้มครองได้ที่กรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ค่ะ ผลงานที่ได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายลิขสิทธิ์นะคะ มีทั้งหมดดังต่อไปนี้ค่ะ งานวรรณกรรมค่ะ เช่นหนังสือเอกสารเว็บไซต์ งานนาฏกรรม เช่น การแสดงละคร งานศิลปกรรม เช่น ภาพวาด ภาพถ่าย งานโสตทัศนวัสดุ เช่น ภาพยนตร์ วิดีโอ งานแพร่เสียงและแพร่ภาพค่ะ งานดนตรีกรรมค่ะ เช่นเพลง เนื้อร้องและทำนอง และงานโปรแกรมคอมพิวเตอร์ค่ะ ลิขสิทธิ์เป็นของผู้สร้างสรรค์ผลงานนะคะ ได้แก่ผู้กำกับคนเขียนบท แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ยังมีสิทธิข้างเคียงอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ นั่นก็คือสิทธิของนักแสดงค่ะ นักแสดงเปรียบเหมือนสื่อกลางค่ะ ในการถ่ายทอดผลงานให้เกิดการรับรู้ค่ะ ฉะนั้นนักแสดงได้รับความคุ้มครองในสิทธินักแสดงตามกฎหมายลิขสิทธิ์ไทยนะคะ สิทธิขั้นพื้นฐานของนักแสดงค่ะ เป็นสิทธิแต่เพียงผู้เดียว ดังต่อไปนี้นะคะ สิทธิในการห้ามไม่ให้ผู้อื่นเผยแพร่ทำซ้ำหรือบันทึกเสียง โดยที่เราไม่ได้อนุญาต สิทธิในการใช้เพื่อการค้าเราต้องได้ค่าตอบแทนค่ะ ถ้ามีนักแสดงหลายคนต้องตั้งตัวแทนร่วมค่ะ สิทธินักแสดงมีอายุ 50 ปี นับแต่ปีที่มีการแสดงเกิดขึ้น และสิทธินักแสดงสามารถโอนได้ค่ะ แต่ต้องมีการโอนสิทธิ์กันเป็นลายลักษณ์อักษร สิทธิของนักแสดงค่ะ มีผลในเชิงเศรษฐกิจค่ะ ในการที่เราใช้ผลงานการแสดงของเราในเชิงพาณิชย์ ในขณะเดียวกันนักแสดงยังได้รับความคุ้มครองในเชิงธรรมสิทธิ์ หรือการรักษาเกียรติยศชื่อเสียงของตัวเองที่สั่งสมมาค่ะ หากมีผู้ใดบิดเบือน ไปทำซ้ำหรือเผยแพร่ผลงานการแสดงของเราที่ทำให้เรา เสื่อมเสียชื่อเสียง เราสามารถที่จะปกป้องเราได้ในการละเมิดนั้นๆนะคะ โดยกฎหมายลิขสิทธิ์ได้กำหนดค่าตอบแทน ให้นักแสดงสามารถมีสิทธิ์เรียกร้อง ค่าทดแทนหรือค่าเสียหายที่เกิดจากการละเมิดธรรมสิทธิ์นั้นได้ค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าคุณถ่ายงานโฆษณา และมีคนเอาผลงานโฆษณาคุณไปใช้ และไม่ให้ค่าตอบแทนคุณ คุณสามารถฟ้องเรียกค่าเสียหายในส่วนนี้ได้ค่ะ ถ้าคุณเล่นซีรีส์ค่ะ และผู้ผลิตตัดต่อทำให้ภาพลักษณ์คุณเสียหาย คุณก็สามารถใช้ธรรมสิทธิ์ เพื่อเรียกร้องค่าเสียหายตามกฎหมายลิขสิทธิ์ได้เช่นกันค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นดารานักแสดงระดับประเทศ หรือเพิ่งจะเข้าสู่วงการบันเทิงใหม่ๆ อยากให้คุณได้เข้าใจในสิทธิขั้นพื้นฐานของคุณในฐานะนักแสดงค่ะ คุณอาจจะแต่งเพลง หรือคุณอาจจะถ่ายโฆษณาแล้วถูกละเมิด สิทธิต่างๆ เหล่านี้มีผลกับอาชีพของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีชื่อเสียงระดับประเทศ หรือมีผู้ติดตามมากมายขนาดไหน ในเวทีของกฎหมาย ความเท่าเทียมวัดจากความยุติธรรมค่ะ